แฮะแฮะแฮม <coughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง premandpam channel กันด้วยนะฮะ วันนี้ผมว่าผมจะ อันนี้นะฮะสร้างเซิร์ฟใหม่นะครับ เพราะว่า ตอนที่พวกเราเล่นไปเนี่ยมัน มันไม่ค่อยดีนะ ผมก็เลยจะสร้างเซิร์ฟใหม่นะครับ โอเคไปเลย มาแล้ว วู้ โอ๊ย ทำไมเราเกิดบนกิ่งไม้ โอ๊ย อืม ทำเลดีนะ ขุดไม้แล้วกันตัดไม้ อืม ไปสร้างบนภูดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ อัลปาก้า เราเกิดตรงนั้นเราก็ต้องสร้างใกล้ๆ สร้างบ้านนะ สร้างบ้าน เดี๋ยวไม้ที่เหลือนะ ผมก็จะทำเป็น แฮ่แฮ่แฮ่อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ฮึบ เอ้ย กดผิด ฮึบ โอ๊ย นี่ เอ้ย อ้าวโค กรึบ เอาแค่สิบหกอันก็พอนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ได้เครื่องหินมาแล้วนะ หรือว่าเราจะตัดไม้ก่อนดีไหม เราปีนเขาก่อนเลยดีกว่านะ โอ้อันปาก้า อันปาก้า โอ้ย อันปาก้า ตีแม่ง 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 ได้อะไรอ่ะ ฆ่า ฆ่าหมู เอาแกะไหม เอา ฉันไม่ไว้หัวใจแกหรอก เฮ้ย โห โอ้ย โห โห สุดยอด มีบันไดให้ด้วย ว้าว โอ้ย โยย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  เฮ้ย สุดยอด เดี๋ยวผมขอสร้างบ้านก่อนนะครับ เฮ้ย ท่านผู้ชมผมตายไปครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าผมตกจากที่สูง ผมเดินมาแล้วผมละเมอ ผมก็เดินตก ตรงนี้ ตรงนู้น เห็นไหมฮะ มันสูงมาก ผมว่าพวกเราควรจะไปตัดไม้เพิ่ม หินไม่ต้องนะ เพราะว่าหินได้เยอะแล้ว โอ๊ย ของผมหายไปเกือบหมดเลย ผมมาหาทำเลดีๆที่จะสร้างบ้านนะฮะ <coughs> จะ โอเค ได้ไม้เท่าไหร่แล้วเนาะ สิบเก้าอันเนาะ เราไปหาเพิ่มอีกดีกว่า อู้ หาซ้าย เอ้ย หายไปไหนหมดต้นไม้ กลัวเมื่ออยู่คนเดียวแต่ไม่กลัวเมื่ออยู่เป็นหมู่ ขึ้นบ้านเลยไหมอ่ะ พอยัง น่าจะไม่พอ เอาอีกดีกว่า โอ้ยนะ อยากเจอเหล็กมากเลยโว้ย อืม ตักไว้ ให้รู้ว่าแถวนี้ขยาย เฮ้ย เห็ด ซุปเห็ด เย้ หิวอ่ะ ทำไงดีอ่ะ หิวอ่ะ ทำไงดีอ่ะ ผมตายแล้วผมหาของตัวเองไม่เจอ นะฮะ อู้ สวยจัง แล้วบ้านผมอ่ะ อ๋อ อยู่ตรงนั้น ขออภัยกับเสียงรบกวน ไม่ได้ตั้งใจ ให้มันเป็นแบบนี้ อึ๊บ อืม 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 อึ๊บ เย้ ได้บ้านแล้ว อึ๊บ อ้า ห้า รอเห็ดขึ้นนะฮะ อยากได้ เหล็ก ผมต้องการเหล็กสุดๆไปเลย หิวแล้วอ่ะ ตอนนี้แกะลองโต๊ะไปก่อน อ่ะชิปละ Nether Star อะไรอ่ะ Obsidian เหรอ โอ้ย เก็บพัมกิน ฮะ ซุปกระต่ายเหรอ อืม โอ้เผาได้ห้าเลย เยี่ยม เจ็ดเลยเหรอ นี่บ้านสำรองนะฮะ ไอ้ไม่ใช่บ้านสำรอง เอาบ้านจริงๆไปก่อนนะ อืม เห็ดเราไปแล้วอะ ไปหาของดีกว่า ไป ลงล่างลงล่าง อาจจะ เอาอาหารไปด้วยนะฮะ เย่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  ว้าสิเพนยา เฮ้ย ฮู้ยน้ำเย็นจัง น้องวัวสวัสดี ขอเนื้อเจ้าหน่อย เฮ้ยฮีโร่บายเหรอ นั่นอยู่ไหนนั่นอยู่ไหน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับฉัน โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ